สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องกิ๊ฟฟี่นะคะ วันนี้กิ๊ฟฟี่จะมารีวิว นี่นะคะ กุ้งบวก แซลมอนดองซีอิ๊วนะคะ เซตนี้นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ อันนี้น้ำจิ้มนะคะ อันนี้สาหร่ายนะคะ ช้อน เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ นี่นะคะ ข้างในก็จะมีข้าวนะคะ มีข้าวแล้วก็ ปลาแซลมอนแล้วก็ กุ้งนะคะ ดองนะคะ เดี๋ยวกิ๊ฟฟี่จะแกะให้ดูนะคะ เซตละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ ร้านอ่า ร้าน อะไรนะ เอยแอนอาร์ต ซูชิเบิร์นไฟนะคะ อยู่ตรงพิกัดนะคะ อยู่ตรง แมนสรวงนะคะ หลังโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่นะคะ เซตนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ กุ้ง ปลาแซลมอนนะคะ เดี๋ยวกิ๊ฟฟี่จะชิมให้ดูนะคะ อันนี้น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มเขาอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวกิ๊ฟฟี่ขอแกะสาหร่ายนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแกะน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มเขาแซ่บมากนะคะ น้ำจิ้มตัวนี้นะคะ น้ำจิ้มอร่อยมาก เดี๋ยวกิ๊ฟฟี่ขอชิมน้ำ ดองก่อนเนาะ น้ำดองก็อร่อย เราจะกินอะไรก่อนดี ปลาแซลมอนนะคะ สาหร่าย ใส่ปลาแซลมอน นี่นะคะ กระเทียมข้าว ข้าวนิดหน่อยนะคะ ร้อยสี่สิบบาทนะคะ ถือว่าคุ้มอยู่นะคะ ราคาย่อมเยานะคะ ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่นะคะ กิ๊ฟฟี่จะกินแล้วนะคะ แล้วกิ๊ฟฟี่จะบอกรสชาตินะคะ แต่อันนี้กิ๊ฟฟี่เคยกินหลายรอบแล้วนะคะ อร่อยนะคะร้านนี้ อืม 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 อร่อยมากเลยนะคะ อร่อยนะคะ น้ำจิ้มแซ่บมาก ปลาแซลมอนก็สดมากเลยนะคะ จะมีเซตกุ้งดองนะคะ กุ้งดอง แซลมอนดองนะคะ อันนี้ กุ้งบวกแซลมอนนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ คุ้มมากนะคะ แวะไปซื้อได้นะคะ ที่ร้าน เอยแอนอาร์ตนะคะ ซูชิเบิร์นไฟ หลังโรงเรียนนารีรัตน์นะคะ ตรงแมนสวงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิ๊ฟฟี่ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย